สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน X Fishing นะครับ วันนี้ก็จะพามาตีปลาช่อนอีกเช่นเคยนะครับ เป็น วันนี้จะมาอ่างเก็บน้ำนะครับ ห้วยทรายใต้นะครับผม ลองดูนะครับ ลมก็ค่อนข้างแรงแต่ว่าจะเข้ามาในๆหน่อยนะครับ สภาพหมายก็จะรกๆนะครับ ลองดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม ไปดูกันครับว่าจะได้แต้มไหมครับ ไปครับ ลูกปลากระโดดทุ่งทุ่งทุ่งนะ ไม่รู้ว่ามีปลาตามมาหรือเปล่านะ นั่นไง เห็นไหม นั่นไง เห็นไหม มาแล้ว มาแล้วครับ อย่าหลุดนะลูกพ่อ มาลูกพ่อนะ ลูกพ่อ ขึ้นก่อนครับขึ้นก่อนโอ้ยสายใหญ่นะครับผม โอ้ย ว่าแล้วต้องโดนนะครับ โอ้ย ถ่ายอยู่นะ โอ้ย โอ้มาแล้วครับหนึ่งแต้ม โอ้ ไซโลได้นะครับนี่เต็มปากเลยครับผม มิดเลยครับ โอ้ลืมเอา gripper มา ว่าแล้วครับมันต้องมีตัวนะฮะ ไม่ได้เคยไม่ได้เคยเข้าไม่เคยเข้ามาข้างในนี้เลยนะ โอ้โห โอเคครับ นี่นะครับ หนึ่งแต้มนะครับ โอ้เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นกบยางนะครับนะ สักครู่นะ อุ๊บกบยางนะครับกิ้งก่านะครับ ทวินมินิ เต็มปากครับผมเข้าอยู่ในปากนะครับ โอ้โห หนึ่งแต้มนะครับ ใช้ โอ้น่าจะได้ครึ่งโลได้อยู่แล้วครับ หกเจ็ดขีดนะครับผมไซส์ใหญ่มาก พอได้นะครับโหหนึ่งแต้มกว่าจะได้นะตีตื้อนะครับ หายเหนื่อยครับผม ตีตื้ออยู่พักหนึ่งนะครับ ยอดเลย โอ้โห นะครับผม อึ๊บอืม หนึ่งแต้มนะครับ ไซส์สวยๆครับผม ตั้งแต่ออกหมายมานี่เพิ่งได้ไซส์นี้ครับใหญ่หน่อย ตั้งแต่ เอ่อหมายนู้นนะ หมายที่ว่ากัดยากๆนะครับนะได้ตัวนั้นได้ไซส์ก็ ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า ตั้งแต่นั้นมาหาปลายากมากครับอันนี้ก็ยากนะ กัดอยู่กัดอยู่ตรงมุมนู้นนะครับตรงช่วง มุมนู้นนะตัวหนึ่งมือเหยื่อมันตกปุ๊บมันกัดเลยแต่กัดไม่โดน ตัวนี้ก็ตีเล้าอยู่พักหนึ่งครับ เขาจะกัดนะ แต่ที่กัดเยอะๆนี่คือมดนะครับผมเยอะเกินครับ โอเคครับหนึ่งแต้มครับ เช้านี้นะครับสวยๆแต้มสวยๆเลย โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนครับผม เหยื่อก็เป็น กิ้งก่านะครับ ตัวหมานผมเลยตัวนี้ โชคโชนครับประสบการณ์โชคโชนเลยครับนะตัวนี้นะ ภาพเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมผมใช้เป็นกล้อง สี่ เค นะครับผม กล้องติดหัวติดหมวกนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะได้เปลี่ยนเป็นโทรศัพท์นะครับเพราะว่าแบตใกล้จะหมดแล้วนะครับ โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ตีย้ำอยู่พักหนึ่งครับผม โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับ โอเคครับ ตีต่อครับลุยต่อ กินกัดข้างๆตรงนี้นะครับ มันพุ่งออกมาจากตรงนี้ตรงช่องนี้ปุ๊บเข้าไป ตีตื้ออยู่พักนึงครับ ในเรื่องนะครับผมโอ้โห ตอนแรกก็จะย้ายหมายแล้วนะครับผมเพราะคงไม่กัดแล้วครับผมตี นานนะครับพักใหญ่นะครับผม ออกมากัดนะครับก็อย่างว่านะครับก็มี นักตกปลา เข้ามาตกมั่งครับผม
Okay.
ค่อนข้างจะเคี่ยวหน่อย แต่กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ เป็นกล้อง สี่ เค ครับกล้องติดหัว ราคา ไม่แพงนะครับเดี๋ยวหาซื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นโทรศัพท์แล้ว เพราะแบตมันน้อยครับอันนั้น ขยับน้ำอยู่นะ ด้านซ้ายนะครับแต่ว่าไม่เอานะ นั่นไง โดนแล้วครับ โอ้ย ใหญ่ครับอันนี้ น่าจะไซส์พอๆกันเลยครับ นั่นไง โดนแล้วครับโอ้ย ใหญ่ครับอันนี้ น่าจะไซส์พอๆกันนะครับ วิ่งย้อนวิ่งย้อน กัดสะใจครับเต็มปากโอ้ย โดนจนได้นะครับ หมดแล้วตื้อไปตื้อมานะฮะ อือหือ เต็มปากครับ แต้มที่สอง ไซส์สวยเลยครับ อือหือ ทวินมินิกิ้งก่าครับผม ตัวหมานของผมเลยนะครับตัวนี้ ผมเอา gripper มา เต็มปากอีกแล้วครับ โอ้ เหยื่อหลุดพอดีครับ นี่ถ้ามันสายย่อนนี่หลุดเลยนะครับเนี่ย อีกหนึ่งแต้มครับไซส์นี้ เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยนะครับ แต่ก็ไซส์สวยๆครับ ครึ่งโลน่าจะได้นะตัวนี้นะ โห แต้มที่สองครับผม โอ้ย หายเหนื่อยครับผม หลังจากที่ว่า ไปลุยที่อ่างเก็บน้ำเอ่อผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าอ่างเก็บน้ำอะไรนะครับตรงนู้น ไม่กัดเลยครับกัดก็ได้มาสองแต้มครับไซส์ป๊อกแต้มหนึ่งกับ เอ่อไอ ไซส์ ประมาณสักสองสามขีดครับแต้มหนึ่งแต่ตีทั้งวันนะครับ แต่นี้มาแค่พักเดียวครับได้แล้วครับสองแต้มนะครับผมโอ้โห หายเหนื่อยนะครับ โอ้แรงดีมากครับ โอเคครับ แต้มที่สอง สุดยอดมากครับ ขอเก็บปลาก่อนครับผม ฝนจะตกครับผมลงเม็ดไปปล่อยนะฮะ ใช่ สงสัยจะได้ ต้องสงสัยจะต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝนตกไม่หยุดเลยนะครับผม อันตรายนะครับเป็นที่โล่งด้วยครับทั้งคันเบ็ดทั้งโทรศัพท์นะครับผม ก็ จัดไปสองแต้มนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งนะครับผม มาก็สิบโมงฝ่า เกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ มีฝนตกอีกแล้ว โอเคครับ ผลประกอบการนี้ก็สองแต้มครับ นานๆจะเจอไซส์แบบนี้นะครับแถวนี้นะครับผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับหายากนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุกคำรับชมทุกคอมเมนต์นะครับผม ทุกกำลังใจทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะครับผม โอเคครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผลประกอบการวันนี้ที่ได้ก็สองแต้มครับผม สู้ตายครับสู้ตาย นะครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็นทวินนะครับตัวหมานของผมนะครับทวินมินิกิ้งก่านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวดูตัวปลากันครับผม นี่นะครับ สองแต้มครับผม ผลประกอบการวันนี้นะครับ ได้กับข้าวครับผม นะฮะ โอเคครับ นี่นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับนาๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ